อนุญาตก่อนเปล่า
ก็มีมาขออนุญาตก่อนค่ะสมมุติจะไปทำงานอะไรเราก็ยินดีให้ทุกคนไปทำงานอยู่แล้วค่ะแต่
ครับ อา
แต่สุดท้ายแล้วเราขอแค่ว่าอย่ากระทบกับงานของเรา
ใช่ใช่
อย่าให้งานเราเสีย
แค่นั้น
ใช่เราไม่ปิดกั้นโอกาสนะครับคุณจะได้อะไรเท่าไรก็แล้วแต่อันนี้คือสิทธิ์ส่วนบุคคลเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราไม่ยุ่งเลย
แต่ตอนนี้เราก็ยืนยันว่ายังไงนุ่นก็ยังไม่ย้ายทีมยังอยู่กับเรายังเป็นนามสกุลเรา
ยังอยู่กับเรา
ใช่ครับก็ยังอยู่คณะศรรามน้ำเพชร
อยู่
ค่ะ
ครับ
เออ
ถามนิดนึงด้วยความที่แบบลูกน้องเยอะเนาะคนในทีมมันเยอะอย่างเงี้ยมันมีการบริหารความจัดการความน้อยใจในทีมกันยังไงมีไหมมีคนมาบ่นไหมเอ้ยช่วงนี้
เออคน รักคนนั้นมากหรือเปล่า
รัก
เออ
รักคนนี้ดันคนนั้นหรือเปล่าอะไร
คนนั้นมากเออ
อ๋อถ้าเป็นในเรื่องของ
อย่างเงี้ย
ดันอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่มีนะครับไม่มีตั้งแต่ตั้งคณะมาไม่มีเลยทุกอย่างนะครับแต่ละคนเนี่ยเราจะมีชื่อเสียงได้หรือว่าเราจะมีแสงให้คนเห็นเนี่ยมันคือความสามารถเฉพาะบุคคลแล้วก็อย่างแบงค์อย่างพี่เฮมเนี่ยเราเป็นหัวหน้า
เออ อืม ครับ อ่า
ครับ
คณะใช่ไหมครับในการที่เราจะเลือกใครมาอยู่ตำแหน่งนี้มาเล่นตัวเนี้ยเราจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างหนึ่งในเรื่องของ ความขยันนะครับแล้วก็
ความเหมาะสม
ความเหมาะสม
ใช่
ดู character ว่ามาเล่นบทนี้จะดีไหมมันจะเหมาะสมไหมเพราะสุดท้ายแล้วนะครับเราดูผลงานที่โดยรวมเราเน้นผลงานของด้านหน้าเวทีของคณะครับมันคือภาพของคณะศรรามน้ำเพชร
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าตำแหน่งไหนออกมาไม่ดีมันก็เสียชื่อของคณะ
อืมขออนุญาตถามเรื่องราวของตัวนุ่นดำดงเองที่เรื่องราวที่ผ่านมาตอนนี้สภาพจิตใจเขาโอเคขึ้นไหมครับ
ใช่
สภาพจิตใจโอเคขึ้นไหมก็ไม่ได้คุยกันเลยครับเพราะว่าหลังจากวันนั้นที่บอกว่าเคยคุยครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยอะไรเลยแต่ว่าดูโดยรวมก็ยังทำงานได้ปกติครับเข้มแข็ง
ค่ะเข้าไปทำงานสนุกสนาน
ออกหน้า
แฟน
เฮฮา
เวที
ใช่
เพลงหน้าเวทีก็ยังให้การตอบรับไม่มีใครแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
แฟนคลับก็ยังให้กำลังใจเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ
ว่า
อืม
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะถ้าสมมุติว่าเราเห็นอย่างนุ่นหรือว่าพี่แบงค์หรือว่าพี่เฮนเองเนี่ยเวลาเราได้รางวัลเยอะๆหรือว่าตัวนุ่นเองที่แบบบูมขึ้นมาอย่างศิลปินคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบไม่ได้เท่าเราอะไรเงี้ยมันมีปัญหาหรือว่ากระทบอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะมีการ
ครับ ครับ
drama หรือว่ามีการแอบมาน้อยใจบ้างไหมเอ่ย
คือเรื่องนี้นะครับในการได้รางวัลเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนแต่ละคนเนาะก็เราจะเอามาเปรียบเทียบมันก็ไม่ได้อย่างแรกเลยเนี่ยเราอยู่ในคณะเดียวกันเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องอยู่กันแบบครอบครัวและที่สำคัญคำสอนของคุณพ่อมนต์รักเนี่ยพ่อครูก็สอนไว้อยู่แล้วว่าอย่าไปอิจฉาใครนะ
อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่พ่อครูบอกทุกคนไว้เสมอโดยเฉพาะในทีมงานของเราเนี่ยคนกันเองเนี่ยอย่าไปอิจฉากันใช่มันคือบ่อเกิดของแบบว่าความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ ใช่ คือพ่อบอกว่าทุกคนน่ะมีวาสนาไม่เหมือนกันเนาะคนเนี้ยเขาอาจจะโชคดีกว่าเรา
ใช่
เออทำบุญมาเยอะกว่า
คือทุกคนไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จังหวะชีวิตครับ
ใช่จังหวะชีวิต
เออ
ก็มีขึ้นมีลงมีอะไร
ใช่ค่ะ
เออ
เงี้ยแต่ละคนแล้วก็
ใช่เป็นธรรมชาติ
เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันไปยินดีเขาได้ดีเราก็ยินดีอะไร
อ่า
ใช
เงี้ยครับแล้ว
แล้ว
่
ก็ช่วย support กัน
อย่าง ค่ะอย่างตัวพี่แบงค์เองในทีม คิวงานทั้งลิเกแล้วก็คิวงานทั้งการแสดงข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะมากอันนี้เรามีโอกาสที่จะแบบเออพักลิเกสักแบบ15วัน1เดือนเพื่อมาทุ่มเทให้กับงานฝั่งนี้
ครับ
ไม่ได้
บ้างหรือเปล่าอันนี้มีบ้างไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ <laughs> แบงค์บอกไม่ได้
อันนี้ไม่
เงิน
ไม่มีในแบบว่า
นี่มัน นี่
ไม่มีในสารบบเลย
ในหัวเลยครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
ก็คืออยากจะ
ลิเกต้องเป็นหลักลิเกต้องเป็นหลัก
อันนี้คืองานมาต้องคว้าไว้ก่อน
งานมากัน
เออ
คือเนี่ยแหละครับอันนี้คือบทบาทหลักของแบงก์ก็คือการเป็น
ใช่
เออ
ผู้นำทีมงานนะครับ
อ่า
ถึงแม้ว่างานส่วนตัวครับเรามีโอกาสมาแล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่ามันกระทบต่อส่วนรวมไหม
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องเลือกส่วนรวมไว้ก่อนส่วนตัวก็คือเดี๋ยวเราค่อยไปหาเวลาหรือเราอาจจะต้องยอมเหนื่อยหน่อยอย่างเช่นแบบถ่ายละครเลิก2
อืม อ่า
ทุ่มแล้วก็ต้องรีบ
รีบไปปิดลิเก
เดินทางมา
ใช่
ต่อ
เล่นลิเกต่อเงี้ยครับยังไงก็ได้ตั้งแต่ทำงานมาเนาะ20
ก็คือ
ปีไม่เคยหยุดลิเกเลย
คณะศรรามน้ำเพชรคือคนเนี้ยขาดไม่ได้
ไม่เคยพัก โอ้โห
เออ
อ่ะแล้วถ้าสมมติป่วยเจ็บคือ
<laughs> ขาดคนนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็ไม่
ถ้าไม่
ก็คือ
ได้ครับก็
แบบ
ป่วยคือ
ต้องมาเล่นครับ
ใส่น้ำเกลือ
ก็จะเก็บอะไรแล้วก็ไปเลยสปิริต
เข็มคาเลยแล้วก็ไปเล่นลิเกแล้วก็กลับไป admit ต่อค่ะ
โอ้โห
เออ
ก็คือเขาเป็นหัวหน้า
ตอนเด็กๆแขนหักก็ยังใส่
ก็ยัง
ใช่
เฝือกมาเล่น
แสดง
ใส่เฝือกเล่นลิเกคือก็คือน้องอ่ะไม่ได้หยุดงานเลยค่ะจะมีแค่วันเดียวที่น้องบวชตอนนั้นมีแค่งานเดียวค่ะ
เลยครับ วันบวช
ทั้งชีวิตหยุดแค่งาน
ที่ว่าน้องยังไม่ได้สึก
อ๋อ
งานเดียว
แต่ทางเจ้าภาพก็เข้าใจค่ะ
อ๋อ
ก็มีแค่งานเดียวแค่นั้นเองใช่
โอ้โห
ในชีวิตนี้ที่เป็นลิเกมา
ใช่ใช่ใช่
ตลอด20
ใช่ค่ะ
กว่าปี
แล้วเราก็จะไม่ยอมให้เสียประวัติ
20กว่าปี
ใช่
แน่นอน
โอ้โห
อันนี้แบงค์ตั้งใจทำเพื่อคุณพ่อที่ฝากฝังไว้ก่อนอันนี้ปะ
ก็ด้วยครับด้วยสิ่งที่คุณพ่อตั้งใจเอาไว้แล้วก็แบงค์รู้เลยว่าคุณพ่อรักลิเกมากๆคุณพ่อก็บอกกับผู้จัดการแบงค์ว่า
มันเป็นด้วยใช่ปะ อืม อืม
อะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่ากระทบลิเกอย่าทิ้งลิเกเด็ดขาด่
ใช
นะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยรักทีมงานทุกคนมากๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับศรรามน้ำเพชรเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าคุณพ่อมนรักคุณแม่ดวงแก้วเป็นผู้ก่อตั้งเขาล้มลุกคลุกคลานช่วย
ใช่ครับ
ใช่
เหลือกันมา
พ่อ
หลายปีครับ
พ่อบอกเลยว่าพ่อไม่มีสมบัติอะไรให้นะลูกนอกจากอาชีพลิเกนะลูกนะรักษาตรงนี้เอาไว้แล้วก็อาชีพนี้ก็คือทำให้เราสองคนมีทุกวันนี้ค่ะ
อืม แล้วก็มีชื่อเสียงเนาะ
ใช
นี่ได้ข่าวว่าจะมีซิงเกิล
่
ใช่
ด้วย
เร็วๆนี้
ปล่อยเมื่อไหร่นะคะ
เดือนพฤษภาครับประมาณน่าจะกลางกลางเดือนครับ
เออ
อ่ะที่พาหนุ่มญี่ปุ่นมาด้วยใช่ไหมตอนนั้นอันนี้อัน
เออ
ก
เดียวกันหรือเปล่า
็ ใช่ครับแต่ว่ายังไม่บอกว่า
อ่า เวอร์ชันไหน
ที่คาซุยะมาเนี่ยเป็นการร่วมงานแบบไหน
เออ อ๋อ
ก็ต้องรอติดตามครับอีกอึดใจเดียวครับ
เออ
เออ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ได้รางวัลแล้ววันนี้ก็ยอด follow Instagram 1 ล้าน
หนึ่งล้านด้วยยินดีด้วย
1 ล้านแล้วครับขอบคุณครับ
เห็นเธอดีใจมากกินดีอะไรเงี้ยจะมีฉลองยังไงไหมครับแบงค์
<laughs> เอาเวลาที่ไหนฉลอง
เออ ฉลองในคณะลิเกไง
คงต้องฉลองแบบหมูกระทะหลัง
ดีใจไหมดีใจ
หน้า
เวที
ขนาดไหน
เวทีหน้าวิกไปเลยฉลองกันหน้าวิกไป
ลิเกครับ
ดีใจไหมครับ
เลย
ดีใจมากๆเลยครับเราเป็นคณะลิเกอะครับที่แบบว่า
เออ
ยอดการติดตาม
1 ล้าน
เป็นเพจเรา1
ใช่
ล้าน
เออ
ก็คือหมายความว่าทุกคนแบบดูลิเก1 ล้านคนเนาะคิดง่ายๆนะครับก็ดีใจมากๆเพราะว่าแบงก์ก็ยังคงยืนยันว่าจะเป็น กระบอกเสียงตรงนี้เป็นตัวแทนของเยาวชนคนหนึ่งที่จะอนุรักษ์ ลิเกตรงนี้แล้วก็จะผลักดันลิเกแบบให้ go inter ให้ได้
อืม
ผลักดันไปให้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อันนี้คือความฝันของเราเลยใช่ไหมครับที่อยากผลักดันลิเกให้มัน go inter ให้
คือปักธงไว้เลยครับทำให้ได้ครับ
โอ้
มาสำเร็จขอบคุณ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะแบงค์ขอบคุณเฮ
ขอบคุณค่
ใน
นค่
ะ
insert นะ
ะ เรียบร้อยนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ สองคนพี่ขอกล้องนี้นะคะมาค่ะ
อยากฟังนู้นก่อนก็ได้
หนึ่งสองสามขอแนวตั้งนิดหนึ่งนะคะมานิดหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้เลยนะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสอง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง
กล้องนี้นะคะ